เราตายแล้วไปไหน สถานที่ที่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิด มีอยู่ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ หากเราอยากทราบว่าตายแล้วไปไหน มีวิธีสังเกตง่ายๆ คือ เมื่อตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราชอบทำอย่างไร เมื่อตายไปแล้วก็ต้องไปรับผลของการกระทำอย่างนั้น ที่เราเคยได้ยินกันว่า ตายแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบ เช่น ถ้าชอบทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา บำเพ็ญบุญญกิริยาสิบประการ ก็จะมีมนุษยภูมิหนึ่ง มีสวรรค์หกชั้น พรหมสิบหกชั้น อรูปพรหมสี่ชั้น เป็นที่ไปเสวยบุญ หลังจากที่ละจากโลกมนุษย์ไปแล้ว ส่วนใครที่ชอบผิดศีลผิดธรรม ไม่ชอบทำบุญทำทาน ก็จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ดังนั้น ใครทำอย่างไร ย่อมได้รับผลอย่างนั้น ให้เราตั้งใจสั่งสมบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาให้เต็มที่เต็มกำลัง เราจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีๆกันแน่นอน เจริญพร